สวัสดีค่ะแม่มาคนนี้ค่ะ ที่นี่หมู่บ้าน ลินลดาเดอะไลท์นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว ขนาด 50 กว่าตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ จอดรถได้ 2 คันค่ะ ที่นี่เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็กที่ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ แต่ว่ามีสนามเด็กเล่นนะคะ มีส่วนกลางให้ออกกำลังกายนั่งเล่นนะคะ ถนนหลักของโครงการนะคะกว้าง 8 เมตรค่ะ ถนนซอยย่อยก็กว้าง 8 เมตรเช่นเดียวกันนะคะ ระบบไฟฟ้าค่ะ ขึ้นอยู่กับการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคของอำเภอพานทองค่ะ ส่วนประปานะคะ ขึ้นอยู่กับการประปาส่วนภูมิภาคของพนัสนิคมนะคะ ที่นี่เราฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพร้อมติดตั้งให้ค่ะ วันนี้พามาเยี่ยมชมดูโครงการนะคะ บ้านก่อนรีโนเวทค่ะ พิกัดนะคะอยู่บริเวณ สี่แยกไฟแดงมาบโป่งค่ะ ถ้ามาจากตัวเมือง ทางฝั่งอำเภอพานทองพนัสนิคมนะคะ ขับรถมาทางสี่แยกไฟแดงมาบโป่งนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ ก็จะพบกับโครงการหมู่บ้านลินลดาเดอะไลท์นะคะ โครงการของลินลดานะคะ เขามี หลายที่ใน จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่นี่เป็นลินลดาเดอะไลท์ค่ะ ก็เป็นโครงการหมู่บ้านที่ได้มาตรฐานอีกโครงการหนึ่งนะคะ ระบบการก่อสร้างนี่โครงสร้างบ้านดีมากๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะ แล้วก็บ้านนะคะ รูปทรง ทันสมัยนะคะ ก็จะเป็นหลังคาทรงปัญญาแบบนี้ค่ะ หลังนี้นะคะ หลังที่เราพามาเยี่ยมชมในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบริเวณด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นบ้าน ที่เพื่อนบ้านดีนะคะ ทั้งโครงการเนี้ยคือสะอาดเรียบร้อย ถนนหนทางคือไม่มีบ้านไหนเอาสิ่งของมาแบบ กีดขวางทางจราจรก็คือได้ถนนเต็ม 8 เมตร ทุกหลังแบบเนี้ย ก็จะมีหลังเนี้ยนะคะ ที่เดี๋ยวเรามารีโนเวทก็จะสะอาดนะคะ อันนี้เป็นสภาพก่อนรีโนเวทนะคะ หลังคาเป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ โทนสีบ้านเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะคะ เป็นสไตล์มินิมอลค่ะ จอดรถได้2คันนะคะ ภายในตัวบ้าน สำหรับที่นี่นะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ 18,000 บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของ บ้านเดี่ยวรินรดาเดอะไลท์หลังนี้ได้แล้วนะคะ บ้านทันสมัยนะคะ เพื่อนบ้านดีค่ะ เพื่อนบ้านสะอาดเรียบร้อยทั้งโครงการนะคะ เป็นโครงการที่ ลูกบ้านดูแลบ้านกันดีสะอาดเรียบร้อยทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แล้วก็ กังวลในเรื่องการยื่นกู้นะคะ เดอะมาโคนี่ บริการในการยื่นกู้ให้ลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นกู้นะคะ ก็มีสำเนา บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน ย้อนหลัง 3-6 เดือน หนังสือรับรองการทำงาน statement ย้อนหลัง 6 เดือน หนังสือ รับรองรายได้นะคะ และรับรองการทำงาน หน้าสมุดบัญชีเงินเดือนเข้า กรณีมีบุตรนะคะ ต้องใช้ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของสามีด้วย ถ้ากรณีหย่าร้างนะคะ ต้องแนบใบหย่า ถ้ากรณีแยกทางกัน โดยที่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนหย่านะคะ ก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจว่า ปัจจุบันแยกทางกันอยู่นะคะ ก็จะสามารถใช้ได้ค่ะ กรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ ไม่ว่าจะนานกี่ปีแล้วก็ต้องใช้เอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลแนบมาด้วยค่ะ ในเรื่องของการคำนวณวงเงินในการยื่นกู้นะคะ ธนาคารก็จะดูข้อมูล2ส่วนประกอบกันนะคะ ก็คือข้อมูลในส่วนของรายได้ และ ข้อมูลในส่วนของรายจ่ายค่ะ นำข้อมูลทั้งสองส่วนนะคะนำรายได้ลบรายจ่าย รายจ่ายคือรายจ่ายที่อยู่ในระบบเครดิตบูโรค่ะ เช่น ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนบัตรกดเงินสด ผ่อนสินเชื่อ เงินผ่อนต่างๆนะคะ ที่เข้าระบบเครดิตบูโรค่ะ แบงก์จะนำรายได้ไปลบรายจ่ายขั้นต่ำนะคะ ของแต่ละรายการค่ะ ที่ เราผ่อนอยู่นะคะ สมมุติว่ารายได้ 30,000 มีรายจ่ายขั้นต่ำรวมกันทุกรายการแล้ว ผ่อนอยู่รวม 10,000 เอา 30,000 ลบ 10,000 ก็จะคงเหลือ 20,000 นะคะ ก็จะนำรายได้ 20,000 มาคำนวณวงเงินในการยื่นกู้ค่ะ ที่ 20,000 นะคะ ก็จะกู้ได้ประมาณ 2 ล้าน ต้นๆค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ว่าสามารถยื่นกู้ได้ไหน หรือจะต้องปรับปรุงบัญชียังไงนะคะ ทางเราบริการเช็ควงเงินให้ลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดินเอกสารให้ฟรีทุกขั้นตอนนะคะ ในส่วนของเครดิตบูโรนะคะ เครดิตบูโรเนี่ยลูกค้าสามารถตรวจเองได้นะคะที่ แอปพลิเคชันในมือถือก็ได้นะคะ ถ้ามีแอปของธนาคารกรุงไทย กรุงศรี ออมสิน ไทยพาณิชย์นะคะ เขาก็จะมีให้ขอผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีธนาคารดังกล่าวนะคะ ก็สามารถไปขอได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดบัญชีนะคะ ไปแจ้งที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ตรงช่องกดบัตรคิวว่าเรามาขอเครดิตบูโรนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะกดบัตรคิวให้นะคะ แล้วก็รอคิวแจ้งว่ามาขอเครดิตบูโรชำระเงิน 150 บาทนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้กรอกข้อมูลแล้วก็จะนำส่งเอกสารให้นะคะ ภายใน 7 วันทำการค่ะ ถ้า 7 วันทำการนะคะ ยังไม่ได้รับเอกสารนะคะ ก็ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เพราะว่าส่วนมากภายใน 7 วันทำการเนี่ยเอกสารจะถึงแล้วนะคะ ในส่วนของเอกสารเครดิตบูโรนะคะ จะต้องมีคนเซ็นรับกรณีไม่มีคนเซ็นรับเอกสารจะถูกตีกลับไปที่สำนักงานใหญ่ของสำนักงานเครดิตบูโรแห่งชาตินะคะ เราก็จะต้องติดต่อขอให้เขาส่งมาใหม่นะคะ หมู่บ้านรินรดาเดอะไลท์นะคะ ตำบลมาบโป่ง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ อันนี้เป็นบ้านก่อนรีโนเวทนะคะ สภาพแวดล้อมของตัวโครงการดีมากๆนะคะ สะอาดเรียบร้อยค่ะ เป็นอย่างนี้ทุกซอยนะคะ ทั้งโครงการมีทั้งหมด 3 ซอยด้วยกันค่ะ รวมๆแล้วโครงการนี้ก็อยู่ประมาณสัก 30 กว่าหลังนะคะ ก็เป็นโครงการที่อยู่กันแบบ ร่มรื่นค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ ในเรื่องของหนังสือรับรอง เงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้นะคะ บางบริษัทจะออกแยกกันนะคะ เป็นรับรองเงินเดือน1ใบ แล้วก็รับรองการทำงาน1ใบนะคะ แต่ถ้าบริษัทไหนจะออกรวมกันเป็น1ใบเลย ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะบางบริษัทออกเอกสารไม่เหมือนกันนะคะ แต่เบื้องต้นก็คือหนังสือรับรองเงินเดือนหรือรายได้ จะต้องมีข้อมูลก็คือ นายนี้หรือนางสาวนี้นะคะปฏิบัติงานอยู่ที่บริษัทนี้ตำแหน่งอะไรตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จนถึงปัจจุบันนะคะรายได้ ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะมีข้อมูลประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะหนังสือรับรองเงินเดือนและการทำงานค่ะ บางบริษัทนะคะก็จะมีสวัสดิการยื่นกู้ซื้อบ้านกับธนาคารนะคะ ถ้าเราจะไปยื่นธนาคาร ยกตัวอย่างเช่นธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วบริษัทที่ ท่านทำงานนะคะมีสวัสดิการกับธนาคารนะคะธนาคารจะให้ ท่านขอหนังสือรับรองสิทธิสวัสดิการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ จะไม่ใช่ใบหนังสือรับรองเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้นะคะ บริษัทที่มีสวัสดิการ ยื่นกู้ซื้อบ้านกับธนาคารนะคะมีข้อดีอย่างไรก็คือ จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ ต่ำกว่าโปรโมชั่นทั่วไปของธนาคารนะคะ แล้วก็จะได้รับ ความน่าเชื่อถือและความมั่นคงของบริษัททำให้วงเงินในการยื่นกู้ของลูกค้าที่มี คอนแทคกับทางธนาคารนะคะ จะได้วงเงินที่สูงกว่า บริษัทที่ไม่มีสวัสดิการซื้อบ้านกับธนาคารนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีของท่านที่อยู่บริษัทที่มีสวัสดิการซื้อบ้านค่ะจะได้วงเงินสูงขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น ท่านที่อยู่ในบริษัทที่ไม่ได้มีสวัสดิการนะคะรายได้ 20,000 อาจจะกู้ได้2 ล้านแต่ถ้าท่านอยู่ บริษัทที่มีสวัสดิการซื้อบ้านรายได้ 20,000 อาจจะยื่นกู้ได้ถึง 2.5 ถึง 3 ล้านนะคะ แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ หลายๆท่านก็อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับ ยื่นธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วมีเพื่อนๆในบริษัทนะคะ ยื่นกู้ซื้อกับธนาคารอาคารสงเคราะห์เหมือนกันอนุมัติไปแล้วแล้ว ไม่ผ่อนชำระนะคะทำให้ธนาคารปฏิเสธ สินเชื่อของท่านนะคะเนื่องจากแจ้งว่าบริษัทที่ท่านทำงานอยู่มีพนักงานยื่นกู้แล้วไม่นำเงินมาชำระค่างวดเกินเกณฑ์นะคะ ธนาคารเขาจะมีเกณฑ์ว่า ต้องมียอดค้างชำระไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้ที่มายื่นกู้ทั้งหมดกับธนาคารนะคะ ถ้าเกินเขาก็จะตัดสิทธิ์ไม่ให้พนักงานบริษัทนี้นะคะ มายื่นกู้จนกว่า พนักงานที่ค้างหนี้อะค่ะ จะมาชำระนะคะ อันนี้เราแก้ไขอย่างไรนะคะก็สามารถแก้ไขได้นะคะ โดยให้ทางฝ่ายบุคคลค่ะมาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้เลยนะคะ เพราะว่าพนักงานท่านที่ไม่ได้ชำระเงินนะคะ อาจจะลาออกไปแล้วนะคะ แล้วฝ่ายบุคคลไม่ทางธนาคารก็ไม่ทราบว่าลาออกแล้วนั้นฝ่ายบุคคลสามารถมาติดต่อเพื่อขอคัดชื่อคนนี้ออกจาก ระบบของบริษัทนะคะ ว่าแจ้งว่าเขาออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ หนี้ที่ติดค้างบริษัทเนี่ยค่ะ มียอดที่ลดต่ำลงนะคะ เราก็สามารถยื่นกู้ได้ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่คนที่เรายื่นกู้ค่ะ ให้เขายื่นคำร้องให้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเราทำงานบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือสูง กรณีมีเพื่อนๆยื่นกู้แล้วก็ไม่ชำระหนี้ให้กับทางธนาคารนะคะ ธนาคารก็จะขึ้นเหมือนกันว่า บริษัทเนี้ยมีคนค้างหนี้เกินเกณฑ์นะคะ กับทางธนาคาร แต่ด้วยความที่บริษัทมีความมั่นคงสูงนะคะ เป็นมหาชน จะได้รับการยกเว้นในเรื่องของพนักงานมีหนี้สินค้างเกินเกณฑ์นะคะ พนักงานท่านอื่นๆที่ทำงานประจำอยู่ในบริษัทนี้ก็จะสามารถยื่นกู้ได้ปกตินะคะ มีเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดนะคะ ในเรื่องของเครดิตบูโรก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ย เป็นหนี้นะคะ ไม่ได้จ่ายมานานแล้ว แล้วก็ ตรวจเครดิตบูโรมา ปรากฏว่าเครดิตบูโรเนี่ย ขึ้นยอดเป็นศูนย์ ทางลูกค้าเนี่ยก็คิดว่าตัวเองแบบไม่มีหนี้แล้วนะคะ ให้ลูกค้าดูด้านบนหัวกระดาษนะคะ เขาจะมีเขียนว่าบัญชีที่เท่าไหร่ เจ้าหนี้ คือใคร รหัสบัญชีหนี้คืออะไร วันที่เปิดบัญชีวันที่เท่าไหร่ วันที่ปิดบัญชีวันที่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะมีรหัสประวัติบัญชีอะค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินแล้วมันขึ้นว่าเป็นศูนย์นะคะ ให้ดูว่ารหัส บัญชีด้านบนนะคะ เป็นรหัส 42 หรือเปล่า หลังคำว่า 42 เนี่ยเขาจะเขียนว่าโอนขายหนี้ค่ะ โอนขายหนี้รอเจรจาปิดหนี้รอชำระเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ แสดงว่าเรายังเป็นหนี้อยู่นะคะ ต้องติดต่อไปทางสถาบันการเงินที่เราเป็นหนี้ค่ะ โทรไปหาเขาวิธีการติดต่อก็คือโทรกลับไป บางท่านไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับไปยังไง เข้าไปใน Google ค่ะ เอาชื่อสถาบันการเงินที่เราติดคีย์เข้าไปใน Google ก็จะขึ้นเบอร์โทรติดต่อโทรกลับไปหาเขา แจ้งชื่อนามสกุล เขาก็จะทราบประวัติเรา แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาโอนขายหนี้ไปให้บริษัทอะไร แล้วให้เราติดต่อใคร แล้วก็ติดต่อตามนั้นเพื่อติดต่อขอนัดชำระหนี้ รหัส หนี้ 42 นะคะ เรียกว่า แบ็คลิสต์ ถ้าเกิดว่า แบ็คลิสต์ ปิดจบเรียบร้อยแล้ว รหัส 42 จะกลายเป็นรหัสบัญชี 43 ค่ะ อันนี้เรียกว่าภาระหนี้จบสิ้นแล้วนะคะ มีรหัสหลายตัวค่ะที่ เกี่ยวกับระบบเครดิตบูโรนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะ ถ่ายตัวเครดิตบูโรที่ลูกค้าได้รับนะคะ ส่งมาให้ทางเราช่วยดูให้ก็ได้ว่าบูโรขึ้นประมาณแบบนี้เป็นแบ็คลิสต์ไหมเป็นหนี้ค้างไหมต้องติดต่อใครติดต่อยังไงอย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ช่วงนี้ก็มีในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ยิ่งอัตราดอกเบี้ยสูงก็ทำให้วงเงินใน ลดต่ำลงนะคะ แล้วก็จะทำให้งวดผ่อนต่อเดือนสูงขึ้นด้วยค่ะ อัตราดอกเบี้ย ตอนนี้มีหลายโปรโมชั่นนะคะ ให้ลูกค้าเลือกค่ะ ลูกค้าก็ลอง เข้ามา ทักทายกันนะคะว่าลูกค้าอยากได้วงเงินประมาณนี้โปรโมชั่นไหนดีที่สุดนะคะ แต่ละชั่นอาจจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ไม่เท่ากันโปรโมชั่นที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็จะวิเคราะห์ให้ลูกค้าอายุเท่าไหร่อยากได้วงเงินประมาณเท่าไหร่เขาก็จะเลือกโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยที่ตรงตามความต้องการของลูกค้านะคะ อัตราการผ่อนนะคะ ตอนนี้ของทุกธนาคารนะคะ จะเป็นระบบขั้นบันไดอาจจะ fix อยู่ที่ 1-2 ปีแรกหรือ 1-3 ปีแรกนะคะ แล้วแต่โปรโมชั่น แต่ว่าลักษณะจะเป็นแบบขั้นบันไดหมดทุกธนาคารนะคะ คือตอนนี้เรายังเข้าภายในบ้านไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เลยชวนคุยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะบ้านก็ข้างในจะเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวมีห้องโถงนะคะ จอดรถ ได้2คันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีโนเวท ให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หมู่บ้านรินรดาเดอะไลท์นะคะ ห่างจากสี่แยกมาบโป่งนิดเดียวเองค่ะ แค่ประมาณ200เมตรนะคะสี่แยกไฟแดง มาบโป่ง ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหมู่บ้านรินรดาเดอะไลท์มาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ